หลุดปากพระเอกดังช่องไหนไฮโซชูชัยเคยแอบแซบมาแล้วใบ้คำทีทำสะดุ้งจริงหรอ งานไม่รู้จะเข้าคนโฟกัสหรือเปล่านะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะ ไฮโซชูชัยไฮโซเจ้าพ่อเพชรชื่อดังออกมาเปิดเผยเรื่องราวสุดแซ่บกับแพรรี่ไพวันค่ะพิธีกรฝีปากกล้าคมยิ่งกว่ามีดค่ะงานนี้บอกเลยแซ่บซีดสุดๆค่ะเพราะว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่ยังไม่มีใครเคยรู้มาก่อนแถมยังหลุดปากพูดว่าตัวเองเคยมี something สุดแซ่บกับพระเอกชื่อดังด้วยโอ้โหงานนี้บอกเลยว่าเกือบเบรกไม่อยู่นะคะในช่วงที่สัมภาษณ์ไฮโซชูชัยนะคะแพรรี่ก็ถามค่ะว่า taste เนี่ยประมาณไหนไฮโซชูชัยก็พูดเลยค่ะว่าก็ต้องหล่อระดับพระเอกอะเนาะ ก็ข้อ1ก็คือหล่อข้อ2ก็คือมีน้ำใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอะไรประมาณนี้นะคะก็คือเป็นที่มาของการที่แบบหายากมากๆซึ่งแพรรี่เองนะคะก็ไม่ชักช้าลีลามากนักยึกยักยึกยักจะไม่ทันทีนะคะ เขาก็ได้ถามพี่ชูชัยไปอย่างทันควันเลยค่ะว่า รู้ว่าชอบพระเอกเนี่ยพูดก็พูดได้แต่มันมีข่าวลือข่าวมาว่า พี่ชูชัยเนี่ยเรียกเด็กมากินถึงที่บ้านเลยหรือพี่ชูชัยก็รีบปฏิเสธเลยค่ะว่ามันไม่จริงนะคะถ้าจะให้รักก็ต้องรักกับคนที่เป็นแฟนเท่านั้นถ้าจะให้มีเซ็กก็ต้องมีกับคนที่รักคนที่ห่วงใยกันเท่านั้น จะไปยุ่งกับเด็กบาฮงบาโฮเนี่ยมันไม่ใช่ ก็เราอ่ะเป็นผู้หญิงใช่ไหมคุณมีอะไรกับเราคุณก็ต้องให้เงินเรามากกว่าเราไปให้เงินคุณแล้วยังโดนคุณกระทำอีกอย่างเงี้ยพี่ชูชัยก็จะสื่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่านางก็แซ่บไม่ไหวนะคะแม่แพรรี่ก็ถามต่อนะคะว่าเอ้ยอย่างนี้ก็ต้องมีระดับพระเอกแน่เลยพี่ชูชัยก็บอกว่าอุ้ยทำไมรู้ล่ะช่อง8ก็มีนะ แต่เดี๋ยวไม่พูดแล้วเดี๋ยวมันจะลาม เดี๋ยวเขาจะมาด่าฉันตายเลยนะแกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีช่อง3ช่อง7แล้วก็ช่องวันด้วย <laughs> ยังไงแม่แล้วแพรรี่ก็ถามนะคะว่าแล้วเคยมีประสบการณ์ที่ต้องเจ็บปวดบ้างไหมอยากจะบอกว่าสปายชอบวลีนี้ของพี่ชูชัยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังเราไม่ได้ยื่นปลาทูใส่ปากเขาแต่เราให้คันเบ็ดตกปลาเขา เขาจะรักเรามากอย่าเริ่มต้นด้วยการเปย์เพราะว่าถ้าเขา รักเงินของคุณมากกว่าความรู้ที่คุณให้อ่ะ ก็คือเขาไม่ได้รักคุณแต่เขารักเงินของคุณ ประโยคนี้มันจับใจจูมากเลยนะคะทุกคนว่าไงบ้างถ้าชอบคลิปนี้หรือรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สปายด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ